อไม้นี่กินดิบได้ครับพี่น้อง กินดิบนี่ก็คือเฮาปอกแล้วก็กินได้เลย ไม้นี่ก็คือบ่ต้องต้ม หน่อไม้บุงหวานกินสดได้เลยครับ นี่ก็คือถ้าเฮากิน ถ้าเอาต้มนี่ก็หอมคือข้าวโพดครับพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาที่เฮาบ่ได้ซื้อมาเลยเนาะ ปลาของเฮาเอง พันธุ์ของเฮาเองนี่ เลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว พอปิ้งพอป่น ประหยัดไปอีกครับผม เป็นอาหารแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็ป่นขึ้นนี่ โว้ย แซ่บปานหยังล่ะครับ อาหารบ้านเฮา หาอยู่หากินง่ายๆ จั่งซี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้กินสด หรือว่าหน่อไม้บุงหวานนะครับพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็คือเอามาปลูกไว้ได้กอหนึ่งครับ นี่ก็ถือว่าเพิ่นก็ออกหน่อให้เฮาได้กินเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่ก็ปลูกไว้อยู่ประมาณปีหนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ปีหนึ่ง เพราะว่าเฮาก็จะให้เพิ่นเอาลำเพิ่นไว้ นี่ครับ บาดเวลาเฮาก็จั่งจะตัดออก ให้จ่งไว้อยู่สามลำนะครับเนาะ ก็จะเปลี่ยนออกเรื่อยๆ ก็เลยกลายเป็นกอเพิ่นอยากออกห่าง หน่อไม้เพิ่นก็จะออกไกลๆ ครับพี่น้อง อู้ ออกหลายครับ ออกหลาย เพราะว่างวดก่อนนี่ก็มาสับไปเทื่อนึงแล้ว นี่ครับ คือเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เฮานี่ก็คือกินดิบได้เลยเด้อครับเด้อ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอามาสู่พี่น้องเบิ่งจักหน่อหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือหน่อไม้นี่กินดิบได้ครับพี่น้อง กินดิบนี่ก็คือเฮาปอกแล้วก็กินได้เลย ปกติแล้วหน่อไม้เฮาจะกินดิบบ่ได้ คือจะมีรสชาติขมเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเอาไปต้องไปต้มก่อนจักน้ำสองน้ำเฮาจั่งกินได้ แต่ว่าหน่อไม้นี่ก็คือบ่ต้องต้ม หน่อไม้บุงหวานกินสดได้เลยครับ นี่ก็คือถ้าเฮากิน ถ้าเอาต้มนี่ก็หอมคือข้าวโพดครับพี่น้อง นี่ก็คือหอมแบบ โอ้ย กลมกล่อมครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะ บ่าวนองเอาไปทดลองกินเบิ่งแล้ว สองเทื่อสามเทื่อครับ เพิ่นออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่อครับ ห้าหน่อ หกหน่อ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจะให้เพิ่นขึ้นยาวจักหน่อย เฮาจั่งมาสับเอานะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นความแซ่บของเพิ่นนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเลย หน่อไม้กินสดนะครับเนาะ นี่ลำต้นเพิ่นก็จะออกคือคล้ายๆ กันกับหน่อไม้ ถ้าเว้าง่ายๆ ก็แถวตามห้วยตามฮ่องเฮาก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ไร่ครับพี่น้อง ถ้าแถวบ้านบ่าวนองเนาะ อยู่ทางอำนาจนี่ก็คือจะเอิ้นว่าเป็นหน่อไม้ไผ่ไร่ ตรงนี้บ่าวนองไปได้มาจากเมืองอำนาจนะครับเด้อ เดี๋ยวจะเอามาทดลองให้พี่น้องกินเบิ่ง จะพาพี่น้องมาเบิ่งปลาเข็งแหละครับผม เพราะว่าพอดีเห็นหน่อไม้เฮาเพิ่นออกหน่อนำแน่ เดี๋ยวจะตัดให้พี่น้องเบิ่งหน่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ตรงนี้ของบ่าวนองนี่ก็ใส่ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่เด้อครับพี่น้อง นี่เพิ่นแทงหน่อนี่น้อยๆ ขึ้นมาก็มี เพราะว่านี่ก็คือเอาดินกลบใส่ แล้วก็เวลามันก็จะขึ้นหน่อขึ้นมาครับ ไม้เพิ่นปาดออกมาเลย กลบไว้ กลบไว้ เวลาเดี๋ยวจั่งจะเอาฝุ่นมาใส่อีก ให้เพิ่นหน่อสูงกว่านี้ครับผม กะว่าประมาณจัก 2 คืบนะครับเนาะ นี่คืบหนึ่ง เอาจัก 2 คืบพอดี นี่ครับ หน่อเพิ่นก็จะออกประมาณนี้เลย ต้มนี่ก็ไปอีกแบบหนึ่งครับผม ต้มก็คือเพิ่นจะหอม หอมหวาน หอมง่ายๆ ก็คือข้าวโพดครับ กินดีคือกัน แต่ว่าถ้ากินสดนี่ก็กินได้ กินสดก็สิออกอีกแบบหนึ่งนะครับ รสชาติของเพิ่นก็จะแซ่บหวานอยู่ครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง แม่นครับ ตัวนี้ก็คือเอาไปผัด ผัดได้เลย เราบ่ต้องไปต้มยาก เพราะว่าหลายคนก็ถ้ามีหน่อไม้บุงหวานนี่ก็คือเอาไปตำได้เลย นี่ครับ หน่อเพิ่นสิออกประมาณนี้ล่ะ คล้ายๆ กันนี่แหละกับหน่อไม้ไผ่ไร่ นี่ครับ อยู่ประมาณ กินได้เลยเด้นี่ ปอกๆ ออก บ่ขมพอเม็ดเด้ครับ รสชาติเพิ่นหวาน หวานกรอบดีครับ ลองซิมเบิ่งบ่ เดี๋ยวสิให้สาวตักเพิ่นซิมเบิ่ง กินหน่อยๆ เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นเคยกินแต่ต้มครับ บ่าวนองเอาไปต้มให้เพิ่นกิน นี่ก็คือ เอามากินได้เลย กรอบ หวาน แต่ให้ดีก็คืออยากต้มจะแซ่บ แม่น จะออกคือข้าวโพด รุ่นนี้ก็ขยายพันธุ์ได้แล้วครับ เพราะว่าบ่าวนองเอามาก็คือ สับต้นมาเลย สับเหง้าเพิ่นเลยเอามาปลูกเลยครับ บ่ได้ชำไว้เด้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือเฮาจะชำนำกิ่งได้เลยครับ นี่ เพิ่นออกรากจั่งซี้ก็คือเฮาแซะออกไปเลย เพิ่นสิมีรากแล้ว เฮาก็จั่งเอาไปใส่ถุงดำได้ เอากิ่งเพิ่นนี่ไปชำก็จะดีอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าก็ขยายได้ทั้งเหง้า แล้วก็ทั้งกิ่ง เฮาแนมเบิ่งครับ ถ้ามีรากจั่งซี้ เพิ่นออกรากนี่ เฮาก็ชำเอาเลย คือตัดออกไปแล้วก็เอาไปใส่ถุงดำได้ นี่ครับ พวกหน่อไม้บุ้งหวาน หน่อไม้กินสดนะครับเด้อ เป็นตาปลูกดีครับพี่น้อง ของบ่าวนองมีกอหนึ่ง เดี๋ยวจั่งจะขยายไปอีกคือกัน เพราะว่ามากอเดียว ก็เลยว่า เอ้า ก็แปลกดีไปอีกแบบหนึ่ง กินสดได้เลย หวาน เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนครับ เฮาจั่งสิสับไป ยังน้อยอยู่ เอามาทดลองให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ นี่แหละครับผม เฮาก็จะมาเบิ่งว่าปลาเข็งเฮาใหญ่ขนาดใดแล้ว เพราะว่านี่ก็คือเพิ่นบืนจากบ่อนี้จนฮอดบ่อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง บ่อที่ 5 ไปหากันทั้งเบิดเลย เพราะว่าตรงนี้ถ้าบ่าวนองว่าถ้าเฮาจะเลี้ยงเป็นปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าเฮาจะเลี้ยงใส่ในกระชัง สักกระชังใส่ ปกติแล้วก็จะเฮ็ดเป็นบ่อล้อมเลยเนาะครับเนาะ ก็จะบ่ออก กระชังเฮาก็เริ่มจะผุไปตามกาลเวลาครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็หลายปีเนี่ย กระชังนี่ก็อยู่ 3 ปีแล้ว นี่ครับ วิธีตึกแหเนาะ เฮาก็ นี่ จับแหมาก็ใส่ศอกแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ ปึ๊บ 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 นี่ครับ จับมาจั่งซี้เลย นี่ ใส่นี่ ใส่ศอกปั๊บ นี่ครับ คือเฮาจะมาทดลองเบิ่งว่าปลาเข็งเฮาใหญ่ขนาดใด สิเหลือน้อยเหลือหลายปานใด เพราะว่าเฮาเอามาเลี้ยงไว้นี่ก็อยู่ประมาณบ่หลายโตปานใดครับ ถึง 100 โตบ่ตอนนั้น มาทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่ขนาดใดเดียว ปลาเข็งเฮา พุ้นครับ เบิ่ง เบิ่ง อู้ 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 เบิ่งว่าสิคาแหเฮาบ่ สิพอปิ้งหรือยัง จะพาพี่น้องมาเบิ่ง หว่านบ่กว้างปานใดครับ หว่านเจาะ นี่ มาเบิ่งกันเลย น้ำก็จะบ่ลึกปานใดครับ เพราะว่าบ่อนี่เป็นบ่อปลาเข็ง บ่อนี่ก็ปลาข่อก็มีคือกันเด้อครับเด้อ ปลาข่อ เฮาก็ปล่อยไว้ เบิ่งว่าสิมีปลาเข็งขึ้นมาให้เฮาได้เบิ่งบ่ อู้ อู้ มีฮอดปลาตะเพียนพี่น้อง โอ้ มีหลายอยู่เด้ครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะรุ่นใหญ่รุ่นน้อยแหน่ คละกันไป อู้ เต็มแหอยู่ตัวละ พอป่นละตัวพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งไซส์ปลาเฮามัน เพราะว่าปล่อยเบิ่งหั่นก็จะถึง 3 เดือนแล้วบ่ เฮาปล่อยไว้ นี่ โตเพิ่นครับนี่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้พี่น้อง โอ้ ก็งามอยู่ อวบๆ อยู่ ส่ำนี่ก็พอปิ้งแล้ว ตะเพียน ตะเพียนก็มีครับ อู้ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เป็นปลาตะเพียน ก็จะเอาไปปล่อย นี่ ไปเลย กลับคืนไป เพราะว่าจะพาพี่น้องมาเบิ่งไซส์ของเพิ่น โอ้ พอปิ้งอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็มาทดลองไซส์เบิ่งใหญ่ขนาดใดแล้ว นี่ครับ โตเพิ่น 3 เดือน เอามาเลี้ยงไว้ เพราะว่ามันจะบ่ได้เป็นปลาที่เฮาซื้อมาเลยนะครับเนาะ เป็นปลานา ปลานาที่เป็นลูกของ เอาไปปล่อยใส่นาข้าวแล้วครับผม ก็จะเป็นลูกเพิ่นอีกทีหนึ่ง ก็เลยกลายเป็น กลายพันธุ์ เป็นปลาที่ธรรมชาติเลย ปลาที่ใหญ่แบบปกติแบบคือส่ำเพิ่นใหญ่ได้นะครับเนาะ ก็สิบ่ใหญ่แฮงแบบคือปลาเข็งแบบที่เฮาซื้อมา เพิ่นเฮ็ดหมันมาแล้วครับเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นปลาที่แพร่ปลาเข็งแล้วก็ออกลูกออกหยังได้ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจะเอาไปปล่อยตรงนาข้าวนำ เพื่อจะได้ลูกเพิ่น เป็นปลาเข็งนาเลยครับ กลายเป็นปลาเข็งนาแล้ว ปกติเฮาก็จะเป็นปลาที่หมันนะครับเนาะ เป็นปลาไอ้เพิ่นเฮ็ดหมันมาแล้ว สิตัวใหญ่ 3-4 เดือน นี่ก็คือรุ่นนี้ก็ 3-4 เดือนก็เป็นปลาเข็งนาเฮาธรรมดา ก็ถือว่ารุ่นนี้ก็พอดีปิ้ง ดีปิ้ง ดีป่น ใหญ่อยู่ครับ มาทดลองเบิ่งแล้ว ถ้าเฮาปล่อยไว้ดนๆ นี่ก็เพิ่นก็จะแพร่ออกลูกหลายไปอีก เพราะว่าเลี้ยงไว้แค่ 3 เดือนแค่นั้น 3 เดือน 3 เดือนเฮาก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ดอกครับ ส่ำนี้ เป็นปลาเข็งนาเฮาเนาะ นี่ เพราะว่าเพิ่นลงแพ ลงแพ บ่าวนองก็เลยเอามาปล่อยทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ นี่แหละครับ ปลาเฮาก็มาปล่อยไว้ ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ต้มกินกับป่นปลาก็ได้ ต้มแล้วก็ป่น ต้มปลาป่นครับพี่น้อง นี่ ของเพิ่นก็ถือว่างามอยู่นะ ไซส์สามสี่ตัวก็พอป่นแล้ว พอปิ้งพอป่นแล้วเด้อครับเด้อ นี่ เพิ่นก็บืนไปนำแหน่ บืนไปตามน้ำเฮาไปนี่นะครับ น้ำไหลฮอดไสเพิ่นก็บืนไปฮอดหั่นล่ะ เป็นปลาเข็ง ปลาเข็งนี่จะเป็นปลาที่บืนไว ไวกว่าหมู่ นี่ปลดออกมาเพิ่นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาเพิ่นไปเป็นเมนู เป็นอาหารเฮาได้ ส่ำนี้เฮาก็ถือว่าได้กินแล้วครับ เลี้ยงไว้ 3-4 เดือน เพราะว่าเป็นปลาที่เฮาบ่ได้ซื้อมาเลยเนาะ ปลาของเฮาเอง พันธุ์ของเฮาเองนี่ เลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว พอปิ้งพอป่น ประหยัดไปอีกครับผม เป็นอาหารแล้วก็มีหน่อไม้แล้วก็ป่นขึ้นนี่ โว้ย แซ่บปานหยังล่ะครับ อาหารบ้านเฮา หาอยู่หากินง่ายๆ จั่งซี้ สามสี่ตัวก็พอปิ้งแล้ว แต่ว่าเลี้ยงต่อไปอีกเพิ่นก็สิใหญ่ครับ เพิ่นก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจั่งจะมาปลดออกอีกครับผม เพราะว่าถ้าปลดอยู่นี่ก็สิบ่แล้วง่าย ปลดเฮ็ดคร่าวๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าตึกบาดเดียวเต็มแหเลยครับ คร่าวๆ ก่อน นี่ก็เป็นอาหารแลงเฮาได้เลยเด้อครับนี่ ส่ำนี่ก็ได้หีบหนึ่งแล้ว ปิ้งขึ้นแล้ว โอ้ย ส้มตำ ตำบักหุ่งนี่ก็ปลูกไว้แถวคูสาเฮานี่ เก็บไปลาวไปผักครับ ย่างไปฮอดพุ้นก็พอแล้ว ก็มีหน่อไม้แหน่ ผักขาแหน่ ไป ย่างไปฮอดเฮือน ฮอดเถียงพุ้นก็ผักเต็มมือเต็มหยังก็ได้กินแล้ว ได้ปลาจากหนองนี่ไป ปิ้งขึ้น หรือว่าบ่อยากปิ้งก็ป่นปลาขึ้น ลวกผักจ้ำแจ่วไปหั่นครับพี่น้อง แซ่บ อยู่บ้านเฮานี่ อยู่ง่ายกินง่ายจั่งซี้แหละครับผม เลี้ยงไว้ได้อย่างละเล็กละน้อยผสมผสานกันไป นี่ก็สิเป็นบ่อปลาเข็ง นี่ก็สิเป็นบ่อปลาดุก ปลาดุกก็สิยังอยู่บ่หลาย ก็กินไปนำแหน่ เป็นเมนูเจ้าของนำแหน่นี่ครับ ปลาดุก เหลืออยู่สามสี่โตนี่แหละประมาณนั้นครับ โอ้ย หลายกว่าหั่นอยู่ครับพี่น้องพุ้น ห้าหกโต 10 อยู่บ่จัก เพราะว่าเฮาก็เป็นเมนูเนาะครับเนาะ ก็คือเลี้ยงไว้ ช่วงนี้ก็คือบ่ทันได้ว่าสิขายปานใด ให้ได้กินก่อน โอ้ย หลายอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นว่า <laughs> 10 โตแล้ว โอ้ย หลายแฮงครับ ปลาดุกนี่ก็บืนครับ ปลาดุกนี่แฮงแต่บืนดี ปลาดุกอุย ปลาดุกอุย ปลาดุกยักษ์นี่บืนทั้งเบิดเลย ก็เลยสิเลี้ยงใส่ในกระชังบกไว้ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวสิสักหลักแล้วเฮาก็จะเลี้ยง กะว่าพุ้นละเบิด ให้ประมาณเบิดหน้าฝน หน้าปลาเซาบืน เฮาปล่อยคืน ปล่อยคืน เพราะว่าน้ำเพิ่นสิบ่ไหลไปทางใดเนาะครับเนาะ เฮาก็สิปล่อย นี่ก็สิบ่บืน ถ้าฝนตกน้ำไหลมาเพิ่นก็บืนทันทีเลย ปลาเข็งนี่แฮงแต่ไวแฮง เฮาก็ต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ เปลี่ยนวิธีใหม่ เพราะว่าทดลองมาแล้ว ในบ่อดินนี่ก็เลี้ยงใหญ่ไว แต่ว่าถ้าเฮาเอาคั่นไว้ประมาณนี้ได้ก็แฮ่งดี แต่ว่าเฮาก็สิบ่มีทุนหลายปานนั้น ก็คือเฮาก็จะเอาแค่เป็นสักใส่กระชัง หม่องนี้ก็กระชังหนึ่ง นี่กระชังหนึ่งจั่งซี้นะครับ แต่ละบ่อนี่เฮาสักกระชังหนึ่งไป ข้างล่างเฮาก็เป็นปล่อยเป็นปลารวม ปลาตะเพียน ปลาหยังลงไปข้างล่าง นี่ก็คือเบิดหน้าฝนปุ๊บ หน้าเกี่ยวข้าวจั่งซี้ เอาออกจากกระชังเลย ปล่อยเลยบัด เฮาก็สิกลายเป็นปลาเฮาบ่บืนหนีไปไส เฮาก็ต้องแก้ปัญหาไปนำ เพราะว่าเฮาก็ได้อยู่กับหนองเฮาอยู่แล้ว ได้เรียนรู้ไปนำ เฮาก็กลายเป็นฮู้ละตรงนี้ไปเลย นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาหาอาหารกินแลงครับ ได้แล้วเมนูเฮาปิ้งปลา ตำบักหุ่ง นี่แหละครับผม เมนูตอนแลงเนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งกอไผ่นำแหน่ เพราะว่าปลูกไว้แล้วก็คือว่าก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง มีต้นเดียวนี่ก็ได้กินดูเลยเด้ครับเด้อ เดี๋ยวสิขยายพันธุ์ไปอีก นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะหาแนวกินตอนแลงคือเก่าเนาะ หาอยู่หากินนำบ้านนำสวนเฮานี่แหละครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ